สวัสดีครับ พบกับผมเซียนโป้โตซับเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีบอลเด็ดสามตัวเน้นๆมาให้พี่ๆคนดูด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ เป็นคู่พบกันระหว่างคิโรนานะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ มาดูสถิติสามนัดล่าสุดของคิโรนากันนะครับ ชนะเอาไปได้ทั้งสามนัดเลยนะครับ ส่วนสถิติสามนัดล่าสุดของแอตเลติกบิลเบานะครับ ชนะเอาไปได้ทั้งสามนัดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสถิติสามนัดที่เคยเจอกันของคู่นี้นะครับ เป็นคิโรนานะครับ ชนะเอาไปได้สองนัดแอตเลติกบิลเบานะครับ ชนะเอาไปได้หนึ่งนัดนะครับ ส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าบ้านนะครับคิโรนายังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นคู่พบกันระหว่างอองเซ่นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกองนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ มาดูสถิติสามนัดล่าสุดของอองเซ่กันนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนสามนัดล่าสุดของกองนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนสถิติสามนัดล่าสุดที่เคยเจอกันของคู่นี้นะครับ อองเซ่นะครับ ชนะเอาไปได้หนึ่งนัดนะครับ กองชนะเอาไปได้หนึ่งนัดนะครับ แล้วก็เสมอกันไปที่หนึ่งนัดนะครับ ส่วนตัวผมแล้วมองไปที่เจ้าบ้านนะครับ ยังไงก็สามแต้มชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับ เป็นคู่พบกันระหว่าง เอฟ ซี กัวนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจาเมเชตปูนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ มาดูสถิติสามนัดล่าสุดของ เอฟ ซี กัวกันนะครับ ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนสถิติสามนัดล่าสุดของจาเมเชตปูนะครับ ชนะ ยังไม่เคยชนะนะครับ แพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนสถิติสามนัดที่เคยเจอกันของคู่นี้นะครับ เป็น เอฟ ซี กัวนะครับ ชนะหนึ่ง จามเชตปูนะครับ ชนะหนึ่งและก็เสมอกันไปที่หนึ่งนัดนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี กัวนะครับ ชนะชัวร์แน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนชอบก็จัดขัดก็สวนได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ กับสวัสดีครับ